สวัสดีครับสบายสบายสไตล์เราครับผมมาอีกแล้วครับใบหวยอีกแล้วเผ็ดเผ็ดไม่หวานนะฮะอันนี้ลองสั่งเป็น ไซส์ S มานะฮะกะเพราถาดร้านสมชายกะเพราถาดตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าครับผมมาอันนี้ ไซส์ให้ดูมีอะไรบ้างนี่กุ้งปลาหมึกอันนี้คือแบบเป็นรวมไงมีแบบหมูกรอบด้วยแล้วก็ เป็นซีฟู้ดด้วยนะฮะอันนี้เป็นไซส์ S นะใครอยากกินไซส์ S น่าจะเล็กสุดละเป็นกะเพราถาดก็100อันนี้100ที่เรารีวิวไปอ่ะอันนั้นไซส์ M 160ถ้าเป็นไซส์ L ก็น่า จะแบบ ไม่เคยกินไซส์ L ที่ไซส์ L น่าจะ200กว่าบาทมั้งโมบอกไม่รู้มี XL อีกหรือเปล่ามีกี่ไซส์ไม่รู้แต่นี่เราลองไซส์ S ครั้งแรกมาเดี๋ยวลองชิมกันขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับผมมา โอมตะปุทุมยาโอมปัญญามหาตะปุกิริมิธินักกังในวังเอกวิติประสิทธิเมมา ก็อย่างที่ว่าปริมาณไซส์ก็ตามราคา อร่อยนี้ เยี่ยม โอ้เห็ดดีเว้ย ของดีจริงอ่ะ ลองดูนะ อร่อยเลย อันนี้กินแบบไม่ใส่ไม่ปรุงไม่ใส่น้ำปลาอะไร นี่น้ำปลาเพราะว่านี่น้ำปลาใหม่นะครับโอ้พริกดูดีกว่า นี่ราดปึ๊บ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย มาครับผม โอ้ ไป โอ้ ลำแต่เจ้า อร่อยสองภาษาเลยนะใครอยากกินลองดู สมชายกะเพราถาดตลาดปิ่นเกล้าอินดี้ครับผม
ใช่ครับ
ตลาดอินดี้ปิ่นเกล้า เดี๋ยวต้องไปเยือนที่ร้านแน่นอนครับผม
ดำ ไหนครับ
ผมยาวแล้วเข้าตา เยี่ยม
กิน แล้ว
เขากินได้ทั้งหัวเลยนะกะเพราเขาอะกุ้งอะ
คุย
มีเด็กมีเด็กมีเด็กมีสัญญาณ โอ้กะเพรา มีรัศมีอำมหิตอยู่ข้างหลัง เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม ภาพกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
กัน
บายก่อน
ได้
เพื่อนเลย นี่หมูกรอบเขาอร่อยเว้ย
ผู้กด
ทอดใหม่แน่ๆ
เท่าไหร่
โอ้โห ลากันไปด้วยคำนี้ครับผมคำว่ารัก
อีโก้
กลับเยอะไปกลับเยอะไป
เยอะ
ก็พอดีนะแบบนี้คนเดียวแบบ
เยอะ
แต่เมื่อวานต่อก็กินหมดนะไซส์ M อะ
เยอะ
แต่ความอร่อย ร่อยจังหู้ลำตั้งแต่เจ้า